สำหรับภาวิซาไอทีวอเข้านี้ประกอบด้วย2สาขาเนาะคือสาขาไอทีและสาขาเทคโนโะลยีคอมพิวเตอร์เนาะรักสูตรที่วอเข้าใส่อยู่ปัจจุบันนี้มีอยู่รักสูตรสันสูงคือ12บวก3ก็หมายความว่าจบมอดเจ็ดแล้วมาเรียน3ปีแล้วได้สันสูง การจัดการเทียนการซ้อนของผ่าวิชาไอทีของพวกเฮานี้แมนนึงพวกเฮากระด้เทียนทฤษฎีก่อนหลังจากนั้นแล้วพวกเฮากระด้เน้นล่งเลิกการปฏิบัติอยู่ในห้องปฏิบัติของผ่าวิซาเฮานี้มีอยู่นึ่งการติดตั้งสอนแปลงและบำรุงหักษาอุปกรณ์ไอทีหรือว่าคอมพิวเตอร์เนาะตัวที่2นี่แมนเกี่ยวกับการนําใส่โปรแกรมสางานต่างๆร่วมไปทั้งการเขียนโปรแกรมในการหับใส่ข้าักราฟิกงานตัวจริงโดยเฉพาะแมนการเขียนโปรแกรมในการสร้างเว็บไซต์ต่างๆ ที่ผกเฮาเด่นๆก็คือผกเฮามีห้องปฏิบัติงานเกี่ยวกับระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์กนกตัวย่างเช่นว่าผกเฮามีห้องเซิร์ฟเวอร์เนาะเป็นของตนเองเนาะตสุ้ดท่ายนี้มันเกี่ยวกับการปฏิบัติงานเกี่ยวกับพววมีเดียหรือว่าคอมพิวเตอร์กราฟิกต่างๆหันเนาะเช่นการบันทึกภาพบันทึกเสียงผกเฮามีอุปกรณ์กรบสุดที่ท่านสมัย่อนขางมาท่านสมัยเนาะมีกล่องวิดีโอมีกล่องขนาดหน่อยขนาดใหญ่ร่วมไปทั้งวกเฮามีรด่นเนาะมี ร่นหลายโตอยู่เนาะในเวลาเก็บผามุมสูงสำหรับต้หนหอมไม่ใช่อะไรทีกันยอนว่ามีใจมาหางในเอาอุปกรณ์ไอทีนอเนาะมาแต่ยังหน่อยก็เลยว่าเดือดเขาไม่เหยียดสาขาไอทีเลยจ้รู้สึกว่าไอทีนี้มันสาม,มารถไปหานน้ำใสไปประกอบเขากับทุกๆเวื้งงานทุกสี่มาเลยบอกง่ายกะสมาครไปไปซึมเข้าไปในเวื้งงานทุกเบื้องงานเลยก็เลยว่าสนใจเลยคกับไม่เหยียด เกี่ยวกับกราฟิกการตัดต่อวิดีโอแล้วก็เหตุเครือข่ายของอินเทอร์เน็ตต่างๆแล้วก็สมแบงคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับระบบฐานข้อมูลการเหตุแอนิเมชันฉันไดเหาจะเด้ป,ปฏิวัติตัวจริงได้กว่า